โอเคครับผมก็วิวข้ามเข้าสู่เกมแบ็กเซอร์เวิลนะจ๊ะเรื่อตัวละครตัวนี้แม่งหนักอยู่นะลินดาลินนะอืมเป็นตัวละครที่เล่นยากนะฮะก็ถ้าหากว่าคุณไม่มีหโฮโฮัวฮีโร่ก็ตายางเล่นก็คือลบกัมบัตติินแทบจะเป็นไปนไม่ได้ที่คุณจะชนะรูดก็นี่ฮะรูด อโอ๊ยแล้วมันเมื่อกี้ไม่ใช่วะไปกหมดวงเขาดีดีแม่แสดงว่าดีโอ้วอโอ้โดนเฮสนาแตกกันเหรอ กระดาษสองกระดาษสองนะแล้วกระดาษสามก็ได้ต่หาผ้าหนึ่งโมได้สามอะ่ะ มิง่งซะน่ารักเลยนะเนี่ยเมาโอ้ทำยังไงดีเนี่ยสัว์ละเลวมากเลย <c oughs> โอ้ย <c oughs> กินก่อนชัด,ชด าตาทุเรศเฮ้ยแม่งเ,เ,เอ,อ้ยทางวิ่งตะทุเรศไปไหนวะ hello <laughs> okay. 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 What the fuck? Oh my god. เพนเพนเพน p l e a s เพนโอ้ไม่ฟิงกอดเพนอดูสิปานคนเล่กูจับ my friend 阿姆，阿姆、啊。啊啊 そういうキャラじゃないし。<laughs> 好好 หาหายนม่เจอ่ตัวทาทำยังไงดีมาดวงกัเดินสักกินน้ำเียโอ้ไม่กอดโอ้ไมป่ปากกินกอดโอ้ไม่กอดโอ้ไม่กอด Please, Hammer. Please, please. Please, Hammer, please. Please. Thank you, Hammer. ลูกกำไรกำไรอยู่ไหนจ้าโอ้ยทำไมหาของไม่เจอเลยไอ้ซาเลวโอ้ยทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยนี่ What the fuck What the fuck What <c oughs> are you fucking killing me <c oughs> What the fuck ไอ่อะไรเนี่ยหาของไม่เจอ

ねえ触りなんね。<coughs>

การพาวเดอร์ l ีสการพาวเดอร์การพาวเดอร์กานกานพาวเดอร์กาาเดอร์าราวเดอร a s, <c oughs> <S e กรีสกพาเดอพังกพาเดอร์เ j u s แม่งเล่นตัวละครตัวนี้แม่งปวดหัวชิ e การพาเดอกูจบเรเซอร์เรเซอร์ p a s เรเซอร์เร p l e s e เรเ please t l a s l s เรเซอร์ please please p r e a s e oh my god fucking oh god What the fuck, racer? What? Yes. Gotcha. Hmm. Yeah. Hmm. Yes. Come on, baby! Come on, baby! What? You... Uh, Fire... Me! Yes! Fire me! Fire me! Fire me! ไฟมี่ไฟมี่โอ้ my god ไฟมี่ไฟมี่โดนไฟมีโดนไฟมี Yes โดนไฟมี ไฟเมโดนไฟเมไฟเมีฟิชไฟเม

何かいいお酒持っの

はい 最前下<谢> แมงอุ้ยว้าเล่นมาหลายตาแล้วโอ้ตัวละครตัวนี้เล่นยากมากคุณเกาะมันบางเออเกาะมันบางมากยิงแมงอุ้ยไอ้แมงอุ้ยนะตัวเลือดอีกเชียวเจอกันคลิปหน้าไม่ไหวแล้วขอบคุณครับ